สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารสัญชาติไทยจีนค่ะ เป็นอาหารที่ทานได้ง่ายๆทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ และถ้าไปทะเลทุกครั้งที่ทานอาหาร ป้าอิ๋วก็จะสั่งเมนูนี้ค่ะ นั่นก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ จริงๆเมนูอบวุ้นเส้นเนี่ยเขาก็มีกันหลายอย่างนะคะ ทั้งปูทั้งทะเลทั้งปลา แต่ว่าที่เข้ากันมากที่สุดก็คงจะเป็นกุ้งนี้แหละค่ะ ใครที่อยู่เมืองไทยสามารถหากุ้งสดๆได้ก็จะโชคดีมากๆนะคะในการทำเมนูนี้ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ไกลจากร้านอาหารทะเลเนี่ย อย่างป้าอิ๋วก็ต้องทานกุ้งที่แช่แข็งแบบนี้ละค่ะ เวลาจะทำอาหารพวกนี้ทีหนึ่งก็ต้องคิดล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอากุ้งเนี่ยมาทำให้เขาเป็นปกติก่อนค่ะ คือไม่ได้ถูกแช่แข็งนะคะ เราจะทิ้งกุ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อให้เขาเป็นปกติค่ะ แล้วตอนนี้เรามาแช่วุ้นเส้นค่ะ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย ชนิดของวุ้นเส้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ครั้งหนึ่งเคยไปทานที่ร้านอาหารทะเลค่ะ แล้วสั่งเมนูนี้ปรากฏว่ากุ้งที่เขาอบมาเนี่ยเละกินไม่ได้เลยค่ะ มันนิ่มเละจนทานเข้าไปแล้วรู้สึกขนลุกนะคะ ก็เลยคิดไว้เสมอนะคะว่าถ้าทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย วุ้นเส้นจะต้องเลือกที่ดีๆมากๆค่ะ เราจะแช่วุ้นเส้นในน้ำอุ่นนะคะ จนกว่าเขาจะนิ่มค่ะ มาดูเครื่องปรุงทั้งหมดที่เราจะใช้นะคะ วันนี้ก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ แช่น้ำเอาไว้ก่อน มีกุ้งสดนะคะ เลือกตัวใหญ่ๆหน่อยค่ะ มีเบคอนนะคะ ชนิดที่เขาใช้ทานเป็นอาหารเช้านะคะ มีขิงซอยค่ะ มีกระเทียมจีน ประเดี๋ยวเราจะทำแค่บุบๆนะคะ มีพริกไทยขาวค่ะ แล้วก็ซวงเจียค่ะ ผักที่ใช้วันนี้ก็จะมีต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ เบคอนนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ ประเดี๋ยวเราจะรองที่ก้นกระทะ เบคอนเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้กุ้งอบวุ้นเส้นของเรามีกลิ่นรสที่พิเศษค่ะ ส่วนกระเทียมเราก็จะบุบเป็นชิ้นใหญ่ๆวางไว้ก่อนนะคะ มาจัดการกุ้งของเราเลยค่ะ คงไม่มีใครอบวุ้นเส้นกุ้งโดยที่มีหนวดใส่ลงไปนะคะ กุ้งสดๆทั้งตัวแบบนี้เราก็ต้องตัดปากตัดหนวดตัดขาออกก่อนค่ะ แล้วก็ผ่ากระดองด้านหลังเพื่อที่จะเอาเส้นดำกลางหลังออกด้วยค่ะ หรือบางคนอาจจะไม่ผ่าแล้วก็ดึงเส้นดำออกได้เลยก็แล้วแต่ถนัดค่ะ แต่ป้าอิ๋วต้องผ่าหลังของกุ้งแบบนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านเขาจะได้แกะง่ายค่ะ เขาจะใช้ส้อมกับมีดเนี่ยแกะกุ้งค่ะ ทำแบบนี้กับกุ้งจนหมดทุกตัวนะคะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมหั่นขึ้นฉ่ายกับต้นหอมค่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายเนี่ยเราจะใส่หลังสุดค่ะ แต่ในการทำอาหารนะคะ เครื่องปรุงทุกอย่างก็ต้องเตรียมให้เรียบร้อยค่ะ เราไม่ใช่กุ๊กมืออาชีพนะคะ ที่จะปรุงไปหั่นผักไปนะคะ เหมือนในทีวีโชว์เราทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ วุ้นเส้นกรองเอาน้ำออกนะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมซอสปรุงรสกันค่ะ มีซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำในสูตรของป้าอิ๋วค่อนข้างจะสีเข้ม ถ้าใครชอบสีที่อ่อนกว่านี้ก็ลดปริมาณลงตามสูตรที่ป้าอิ๋วให้ไว้ที่ท้ายวิดีโอนะคะ มีซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ หรือว่าโชยุก็ได้นะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำซุปไก่ค่ะ ผสมลงไปเล็กน้อยค่ะ ใครมีน้ำซุปกุ้งก็จะดีมากๆค่ะ มีซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ จริงๆเรามีน้ำมันงาด้วยนะคะ แต่เราจะใส่ตอนที่เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็กุ้งลงไปคลุกกับซอสที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ แล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากันกับซอสนะคะ ทั้งกุ้งแล้วก็วุ้นเส้นค่ะ คือเราจะต้องแช่วุ้นเส้นกับน้ำซอสเนี่ยให้วุ้นเส้นเขาดูดน้ำซอสเข้าไปจนเกือบหมดนะคะ แล้วก็น้ำซอสก็จะซึมไปที่ตัวกุ้งด้วยค่ะ เคยเห็นบางคนทำบางสูตรก็คืออาจจะไม่ได้หมักก่อน แต่ก็เอาไปต้มลงไปในกระทะทีเดียว แล้วก็ให้วุ้นเส้นกับกุ้งเนี่ยเขาดูดน้ำซุปตอนปรุงก็ได้ค่ะ พริกไทยขาวแล้วก็ซวงเจียนะคะ เราจะบุบแค่พอหยาบๆค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มปรุงจริงๆนะคะ เราจะทำในกระทะค่ะ เราจะใส่เบคอนลงไปจี่หรือผัดให้มีน้ำมันออกมานะคะ ตามด้วยขิงซวงเจียแล้วก็พริกไทยค่ะ ใครที่ชอบวุ้นเส้นแบบมันๆก็อาจจะเพิ่มน้ำมันพืชไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะได้นะคะ ยิ่งถ้าทำขายเนี่ยต้องยิ่งใส่ค่ะ เพราะว่ามันจะได้ดูเงามันวาวสวยค่ะ ส่วนของป้าอิ๋วทำทานเองที่บ้านไม่ได้เน้น เอ่อ ความวาว แต่ก็มันเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ใส่เพิ่มค่ะ ผัดจนกระทั่งรู้สึกว่าขิงหอมนะคะ ก็จะใส่วุ้นเส้นกับกุ้งที่เราหมักไว้ลงไปค่ะ พยายามผัดผัดเกลี่ยเกลี่ยสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ รวมทั้งใส่ส่วนโคนของหอมใหญ่ก่อนค่ะ แล้วก็ราดน้ำซุปไก่ลงไปค่ะ เกลี่ยเกลี่ยคนๆให้ทุกอย่างผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนค่ะ เราจะตุ๋นประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ พอถึงตอนนี้นะคะ วุ้นเส้นก็จะดูดน้ำ เอ่อ เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปทั้งหมด เข้าไปที่ตัววุ้นเส้นหมดแล้วค่ะ และปริมาณของน้ำซุปที่ป้าอิ๋วใส่เนี่ยก็จะเหมาะพอดีที่จะทำให้วุ้นเส้นของเรานี่เหนียวนุ่มค่ะ ไม่เละจนเกินไปและไม่แข็งจนเกินจนเกินไปค่ะ พอถึงตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันงาผัดไปรวมกันเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่จะโรยด้วยขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมส่วนที่เป็นสีเขียวค่ะ จริงๆสูตรน้ำซุปและซอสอันนี้ป้าอิ๋วก็ทำหลายครั้งแล้วจนมั่นใจว่าแทบจะไม่ต้องชิมแล้วนะคะ แต่ก็อดที่จะชิมไม่ได้ค่ะ เมื่อเราชิมได้ถูกใจแล้วไม่ปรุงเพิ่มก็จัดการเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวนี้กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ที่เป็นสีเขียวใส่ผักชีเยอะๆ แต่วันนี้ป้าอิ๋วไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า เอิ่ม คนที่บ้านไม่ชอบทานน้ำจิ้มค่ะ และคนที่บ้านก็ไม่ชอบทานวุ้นเส้นกับข้าวด้วยค่ะ คือจะทานเป็นอาหารจานหลักจานเดียวแบบเดียวกับผัดไทยก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนั้นนะคะ ป้าอิ๋วก็เลยติดนิสัยนี้มาด้วยค่ะ เพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำทานดูนะคะ รับรองจะติดใจค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ